ทะเลมีอะไรมาส่งครับเนี่ย
ไม่รู้ว่าดี
หืม
น่าจะแกะดู
เอาแพ็คมาอย่างดีเลย
มันจะเป็นรถน้ำมัน
ใส่ไหมน่ะ
ได้ เย้
ใคร
รถน้ำมัน
ใครสั่งมาเหรอครับ
แม่ตี
อืม
ว้าวแม่ตีกับรถน้ำมันมา
อ่าเดี๋ยวแม่แกะก่อน รถน้ำมัน
ระวังโดนกรรไกรนะ
เอามาส่งอ่ะ
อันนี้สั่งมาจาก สั่งมาจากไหนทะเล
ทำมาจากร้านนี่แต่
ไม่ใช่ ลาซาด้า
ลาซาด้า
คนมาส่งเมื่อกี้เขาชื่อพี่แจไง
<laughs> พนักงานส่งชื่อพี่แต่
พนักงานแฟตเออชื่อพี่แจมันคิดว่าแต่
หลานพี่แต่
มันคิดว่าแต่ซื่อสัตย์พี่แจ สั่งมาจากลาซาด้า แป๊บเดียวก็ถึง สั่งวันก่อนอันนี้ได้ละ นี
โอ้ สีอะไรอะทะเลไหนดู
น้ำมัน
หัวรถสีอะไร
โอ้
สีอะไร
ย
สีอะไร
สี สี
สีอะไร เอ้านี่ ตรงนี้สีอะไรนี่
ตรงนี้ ตรงนี้ สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน แล้วถังน้ำมันสีอะไร
ถังน้ำมันตรงนี้สีอะไรลูก
น้ำมันตรงนี้สี อะไรนะ
สีอะไร
สีทอง
เออข้างบนน่ะสีทองแต่ตัวถังอ่ะ มันสี
ลง
อ่ะเล่น
เงินครับ
เล่นให้ดูหน่อย
เฮ้ยมีเสียงด้วยเหรอ อันนี้คันละเท่าไหร่เนี่ย
คันร้อยยี่สิบบาทส่งฟรี มีโปร มีโปรส่งฟรี บางร้านก็แพงนะ
อืม
บางร้านคันละร้อยเจ็ดสิบเก้า ก็ไปหาเจอได้ร้านนี้มาถูกร้อยยี่สิบบาท แล้วก็มีโปรส่งฟรีด้วย นี่ ลาซาด้านะ ใครสนใจก็ไป หาดูเอาเลย หาดูสั่งซื้อได้เลย ทะเลชอบไหมครับ
ดอก
ชอบนะ
ชอบ คันใหญ่ด้วย
เมื่อกี้อันนี้มันถอดออกได้ไหมอ่ะ
อ้าว
ไม่ได้ถอดออกมันก็พังเลย
จะถอดแล้วเหรอ ถอดไม่ได้หรอกถอดทุกอย่างเลย
ทะเลเอาอะไรมาทะเลก็ถอดออกหมดเลย ลูกค้าแม่มาละ
โอเค ไปเล่นกันเก็บของแล้วลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาซื้อของ
ลูกค้าแม่
มาแล้ว
โหตอนนี้รถน้ำมันมาเติมน้ำมันให้รถพวกนี้ใช่ไหม โอ้โหดูสิ เติมให้หมีเน่าได้ไหม หมีเน่าก็หมดแรงแล้วโอ้ฉันต้องกินน้ำมันเข้าไปหรือเปล่าเนี่ย ฉันก็หมดพลังงานแล้วเนี่ยฉันอยากได้น้ำมันเนี่ย เอ้ยฉันก็อยากได้น้ำมันเหมือนกันฉันก็อยากได้น้ำมันเหมือนกันฉันก็อยากได้ฉันก็อยากได้ ฉันก็อยากได้เร็วรถน้ำมันมาแล้วพวกเรามาเติมน้ำมันกันเร็ว อืม
อืม
อาดอาดอาด อื
โอ
ม
้
โอ้รถบิ๊กฟุตคันนั้นนอนตายแล้วน่ะน้ำมันหมด นอนหงายท้องเลยนู่นนู่นนู่น
จ้า
เร็วช่วยมันหน่อย
จ้า
อ้าว
จ้า
เสียงอะไร
เสร็จน้ำมัน
อ๋อเสียงรถน้ำมันแต้วแต้วนะ
จ้า เสร็จแล้ว
<laughs>
เขาเสร็จแล้วครับ
เอออ๋อเติมเสร็จหมดแล้ว thank you thank you thank you แปลว่าอะไร
ไม่กินไปบ้าขอบคุณ
ขอบคุณมากนะจ๊ะทะเล
อามาไป
รถตำรวจเหรอเนี่ยฉันก็มีรถตำรวจด้วยนะ ติ๊ดติ๊ดเอ้านี่เจ้ารถน้ำมันทำผิดกฎหมายมาหรือเปล่าเนี่ยนี่ก็บอกว่า ไม่ได้ทำไปช่วยเติมน้ำมันให้คนมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำแจกจุดหมายเป็นไปเติมน้ำมันมา
ไปเติมน้ำมันช่วยคันอื่นมาใช่ไหม
ใช่ฉันไปเติมน้ำมันช่วยคนอื่นมา
โอเค ได้เจ้าเป็นคนดีมากช่วยเหลือผู้อื่น
ฉันไปก่อนนะ
thank you bye bye.